โปรแกรมจิต สร้างความสำนึกรู้คุณ กตัญญู และผาสุก เป็น Positive Self Talk ขอบคุณชีวิตที่ดีงาม และจิตใต้สำนึกจะนำมาซึ่งความผาสุกให้กับชีวิต ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฟังอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน พลิกชีวิตให้ดีขึ้น ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณแสงอาทิตย์ที่สดใส อบอุ่น และส่องสว่างให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณสายลม แสงแดด ที่พัดเข้ามากระทบกายฉัน ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น มีพลัง ขอบคุณผืนดินที่ฉันได้เหยียบและยืนอย่างมั่นคง ขอบคุณ ขอบคุณบ้านที่ฉันได้พักอาศัยอย่างปลอดภัย อบอุ่นและร่มเย็น ขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ทุกสรรพสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้ชีวิตฉันมีความสุขในบ้านหลังนี้ ขอบคุณสมาชิกทุกคนในบ้านที่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล สนับสนุนดูแลซึ่งกันและกันตลอดเวลา ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี ขอบคุณอาหารที่ฉันได้รับประทานในทุกวัน ขอบคุณน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย รองเท้า เครื่องสำอาง ที่ทำให้ฉันมีบุคลิกที่สวยงาม สง่างาม เป็นที่น่าสนใจ น่าศรัทธาในสายตาของทุกคน ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่นำพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย และได้พบโอกาสดีๆ ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง สมบูรณ์ อวัยวะทุกส่วน ทุกระบบของร่างกาย ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่คิดและทำทุกสิ่งได้อย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณหัวใจที่กล้าแกร่งของฉัน ที่กล้าตัดสินใจทำในทุกสิ่งอย่างมีเป้าหมาย ด้วยความมั่นคง มั่นใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำงานที่ทำให้ฉันได้แสดงความสามารถ ได้สร้างรายได้ ทำให้ฉันมีฐานะมั่นคง มั่งคั่ง เหลือเฟือ และทำให้ฉันมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้านายของฉันที่เมตตา ให้โอกาส ให้ทุกสรรพสิ่งในการเติบโตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานของฉันทุกคนที่เป็นทีมงานที่ดี สนับสนุนซึ่งกันและกัน ทำให้ทีมเติบโตและแข็งแกร่ง มีผลงาน ที่น่าประทับใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่สนับสนุนให้ฉันสามารถมีกำลังใจในการต่อสู้และฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต มั่นคง สร้างรายได้ให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงาน และจากการที่ฉันทำสิ่งต่างๆที่ดี ส่งต่อให้กับผู้คน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีของฉันอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่โอนเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจ และโอนเงินให้ฉันได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณองค์ความรู้จากครุในตัวฉัน ขอบคุณองค์ความรู้ที่ฉันได้รับจากการเรียนรู้จากครู โค้ช ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ครูจากโลกจิตวิญญาณ และในการทำธุรกิจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ที่ทำให้ฉันได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ เพื่อที่จะส่งต่อความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คน ขอบคุณ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่สามารถเรียนรู้ เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย ทำให้ฉันเป็นคนเข้าใจอะไรได้ง่ายๆ ตกผลึกสิ่งที่เรียนรู้ได้ง่าย และนำมาใช้กับตัวเองได้อย่างชัดเจน และส่งต่อให้กับผู้คนได้อย่างมากมาย ทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ นำไปใช้ในชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนที่มีพลังงานดี คิดบวก ทำสิ่งบวก และอยู่ในแวดวงของคนที่มีพลังงานบวก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสำเร็จทั้งหมดในชีวิตของฉัน ที่ฉันได้มุ่งมั่นทุ่มเท และผลปรากฏก็คือฉันได้สมปรารถนาในสิ่งที่ฉันต้องการ และเป็นสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ดูแลและสนับสนุนฉันเสมอมา ตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณแสงอาทิตย์ที่สดใส อบอุ่น และส่องสว่างให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณสายลม แสงแดด ที่พัดเข้ามากระทบกายฉัน ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น มีพลัง ขอบคุณผืนดินที่ฉันได้เหยียบและยืน อย่างมั่นคง ขอบคุณ ขอบคุณบ้านที่ฉันได้พักอาศัย อย่างปลอดภัย อบอุ่นและร่มเย็น ขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ทุกสรรพสิ่ง ที่อำนวยความสะดวกให้ชีวิตฉันมีความสุขในบ้านหลังนี้ ขอบคุณสมาชิกทุกคนในบ้านที่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล สนับสนุนดูแลซึ่งกันและกันตลอดเวลา ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี ขอบคุณอาหารที่ฉันได้รับประทานในทุกวัน ขอบคุณน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย รองเท้า เครื่องสำอาง ที่ทำให้ฉันมีบุคลิกที่สวยงาม สง่างาม เป็นที่น่าสนใจ น่าศรัทธาในสายตาของทุกคน ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่นำพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย และได้พบโอกาสดีๆ ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง สมบูรณ์ อวัยวะทุกส่วน ทุกระบบของร่างกาย ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่คิดและทำทุกสิ่งได้อย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณหัวใจที่กล้าแกร่งของฉัน ที่กล้าตัดสินใจทำในทุกสิ่งอย่างมีเป้าหมาย ด้วยความมั่นคง มั่นใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำงานที่ทำให้ฉันได้แสดงความสามารถ ได้สร้างรายได้ ทำให้ฉันมีฐานะมั่นคง มั่งคั่ง เหลือเฟือ และทำให้ฉันมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้านายของฉันที่เมตตา ให้โอกาส ให้ทุกสรรพสิ่งในการเติบโตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานของฉันทุกคนที่เป็นทีมงานที่ดี สนับสนุนซึ่งกันและกัน ทำให้ทีมเติบโตและแข็งแกร่ง มีผลงานที่น่าประทับใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่สนับสนุนให้ฉันสามารถมีกำลังใจในการต่อสู้และฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต มั่นคง สร้างรายได้ให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงาน และจากการที่ฉันทำสิ่งต่างๆที่ดี ส่งต่อให้กับผู้คน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีของฉันอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่โอนเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจ และโอนเงินให้ฉันได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณองค์ความรู้จากครุในตัวฉัน ขอบคุณองค์ความรู้ที่ฉันได้รับจากการเรียนรู้จากครู โค้ช ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ครูจากโลกจิตวิญญาณ และในการทำธุรกิจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ที่ทำให้ฉันได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ เพื่อที่จะส่งต่อความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คน ขอบคุณ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่สามารถเรียนรู้ เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย ทำให้ฉันเป็นคนเข้าใจอะไรได้ง่ายๆ ตกผลึกสิ่งที่เรียนรู้ได้ง่าย และนำมาใช้กับตัวเองได้อย่างชัดเจน และส่งต่อให้กับผู้คนได้อย่างมากมาย ทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ นำไปใช้ในชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนที่มีพลังงานดี คิดบวก ทำสิ่งบวก และอยู่ในแวดวงของคนที่มีพลังงานบวก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสำเร็จทั้งหมดในชีวิตของฉัน ที่ฉันได้มุ่งมั่นทุ่มเท และผลปรากฏก็คือฉันได้สมปรารถนาในสิ่งที่ฉันต้องการ และเป็นสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ดูแลและสนับสนุนฉันเสมอมา ตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณชีวิตที่ดีงามของฉัน ขอบคุณชีวิตที่ผาสุก ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ